สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ อยู่ที่วัด อาจารย์กว้างเนาะค่ะเนาะ วัด ชื่อวัดอะไรเนาะเพชรพารวยก็จำบ่ได้เนาะค่ะรู้แต่ว่าเป็นวัดของพระอาจารย์กว้างเนาะค่ะอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเพชรพารวยก็ได้เดินทางมา เอาความฝันกับพระอาจารย์กว้างนะคะงวดที่สองนะคะงวดแรกเพิ่นก็เพชรพารวยเพิ่นทำคลิปงวดแรกเนาะค่ะเพิ่นให้ตรงๆเนาะค่ะ63เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เลขสองหางแค่นั้นค่ะงวด ที่ผ่านมาเนาะค่ะนะให้93กับ63นะคะงวดนี้คือพระอาจารย์มั่นใจมากค่ะอาจารย์กว้างเนาะค่ะเนาะมั่นใจแบบ ถ้าออกตัวนี้เอาหมอลำเลยค่ะเอาหมอลำค่ะ งวดนี้สิเอาหมอลำค่ะมั่นใจแห้งค่ะคือว่า งวดนี้ฝันดีมากนะคะเนาะ พระอาจารย์บอกว่าฝันดี ฝันดีกว่างวดก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นนี่เข้าเต็มๆเนาะค่ะ63เดี๋ยวเพชรพารวยสิพา FC ไป ฟังตัวเลขกับพระอาจารย์เนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ งวดที่แล้วบอกซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้รอเนาะค่ะเนาะ FC หรือว่าท่านผู้ชมที่ บ่ เห็นคลิป ก่อนนะคะเนาะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะเพราะว่าเพชรพารวยลงอยู่ค่ะ ลงให้ดูอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ FC ที่บ่เห็นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะค่ะของเลขพระอาจารย์กว้าง งวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะตามต่อว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พารวยได้หาคลิปดีๆได้หาตัวเลขให้ท่านผู้ชมหรือ ได้โชคได้ลาภกับพระอาจารย์ในงวด1สิงหาเด้อค่ะเพราะว่า มั่นใจมากค่ะมั่นใจมากอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะไปเพชรพารวยพาไปสอบถามนะคะเนาะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดเพิ่นคือมั่นใจคักเนาะค่ะเนาะอ่ะเอาไปกันเลยค่ะไปสอบถามกันเลยค่ะ
มาสี่คนสี่น้ำสี่ช่องเนาะ
ค่ะ
เออ มีช่องใดเนี่ยล่ะหึบอกประกาศรายงานตัวแหม
ครับผมก็
ช่องหยัง
อายพ่องๆครับออนซ่อนถิ่นอีสานครับ
เออ
เพชรพารวยค่ะ
มันนี่ Channel จ้า
ขุมทรัพย์พญานาค
เออขาประจำติ
ครับขาประจำ
ครับ
มีผู้เบิ่งให้บ่ล่ะ
มีอยู่
<laughs> มีผู้เบิ่งให้บ่
ครับ
คันบ่เบิ่งก็บ่ถูกเลขยังว่าจ้ะ
ผมซับ ติคันผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่ถือแล้ว63 36ว่าหั่นเนาะ
ครับ
ก็ให้เน้นให้63 36อีหยังว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลดติเนาะแม่นบ่ที่ว่า
สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่ารถ
แม่นอีหลีสั่งก๋วยเตี๋ยวท่าคันบ่ถือก็จ่ายเอง
ครับ มื้อนี้ก็เห็นอาจารย์ได้โทรหาตั้งแต่เช้าเนาะว่าให้เขามาหา หลังจากที่ปล่อยแนวทางออกไปแล้ว นะครับ ให้วิ่ง 0
แม่น
0ตัวเดียว นะครับ
ศูนย์นั่นล่ะเลขก็บ่เปลี่ยนดอก ก็คือว่ามาให้มาเอาโค้งสุดท้ายมานี่ให้ FC เพิ่นมั่นใจนะ เลขอาตมาบ่เปลี่ยนเด้อ
ครับ
บ่เปลี่ยนยังตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าพี่น้องจำได้บ่เนาะเนาะมีสมุดปากกาเก่าบ่เนาะอยู่ไสเนาะ
สิเว้าอันหนึงให้ฟัง
อันไหนเนาะครับอาจารย์
อาจารย์ปล่อยเลขไปแล้วเด้อปล่อยเลข05นะ
อืม
05ไปบัดนี้อาตมาก็ไปอธิษฐาน กับภูมิเจ้าที่เพิ่นไปสวดมนต์อธิษฐานแล้วก็จุดธูป ถ้าเลข05ที่ปล่อยไป ให้จุดธูปออกมาให้มันได้05บัดนี้อาตมาก็เลยจุดธูป
ครับ
เมื่อ ออกมาอีหลี705คนทิ้งอาตมาลุกเลย ฟังเด้อ FC เด้อ
ครับ
ฟังเด้อ เลข0550นี่ซื้อหลายได้หลายงวดนี่ ซื้อหลายได้หลายก็สิได้มาร่วมบุญกับพระอาจารย์ ถ้าเลขออก0550อาตมาบุญหมอลำบาวอุบลคนเมืองเลยไว้แล้ว สิได้มาร่วมบุญกัน บุญ
0550
ซื้อเอา3ตัวก็705
705
เอาเขียนให้เพิ่นเบิ่ง
อันตัวเก่า อันพี่น้องเพิ่นจำได้บ่เนาะอาจารย์ที่ว่า
หมอลำบาวอุบล
เอาบ่เอามาเบิ่งติ
ให้วิ่งศูนย์นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ได้เอาของเก่ามาบ่
พระอาจารย์บอก
ครับอันศูนย์อันตัวก่อนให้วิ่งศูนย์จับคู่ให้มีศูนย์หยังฮะ05
0 03 05 53นั่นล่ะ
053เนาะ
053 3ตัว
ครับ053
บ่ได้เอามานี่อยู่กับบ่าวอีสานที่เกียนเลย
ครับอยู่น้ำ
เขียนไว้รวดคันซั่น เขียนไว้เลยเรียกทูป
เอาตัวนี้ตัวเดียวแล้วบ่ครับหรือว่าเอาตัวเก่านำให้พี่น้องเพิ่นจำบ่ได้ดิ
เดี๋ยวให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเอาคันว่าหั่น
เพิ่นสิบ่เมื่อยบ่อาจารย์
โอ้ยเมื่อยก็เอา แล้วก็บุญตกรรมผู้ใดเหลือผู้ใดทำบุญไว้แล้วก็ได้ตัวเห็นบ่
นั่นแหละให้เพิ่นย้อน เพิ่นย้อนจังซี่เนาะมันย้อนมันก็สิเมื่อยติ
ก็คือพวกอันซื้อเลขบ่กลับก็มีกรรมคืออาตมาว่านั่นตัว
แม่นบ่ ผู้ใดซื้อเลขบ่กลับ
นั่นล่ะพวกมี
คือคนนั้นมีกรรมมาติ
ผู้นั้นล่ะมีกรรม
โอ้
เอาคลิปนี่คลิปสุดท้ายแล้วนะก็สิเน้นให้ เขียนไปเลย705เพราะว่าจุดธูปได้705นะ
บ่เดี๋ยวผมจะเขียนอันเลขวิ่งก่อนเนาะรวม
วิ่งศูนย์
อยู่ในนี้เลยเนาะ
รวม
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
นี่ จับคู่ให้
จับคู่ให้บัวสาม เลขเขียนลงไปในเลขธูปนะ
อ๋อเลขธูปเลขธูปอยู่ข้างใต้เนาะ
เลขธูป
นะครับเลขธูป ตัวไหนนะครับ
705ที่อาตมาอธิษฐานนะให้จุด
อืม
คันเลข50 05สิออกอีดีให้จุดธูปได้ มันก็จุดได้705ตรงๆเลย
อืมตรงกันกับ
ตรง
อธิษฐาน
แม่นก็ที่ฐานจิตนะ
ค่ะ
ออกอีดีคันเลขออกตัวนี้อาตมาก็ว่าสิเอาหมอลำมา ให้ FC ซื้อหลายๆเด้อเลขตัวนี้
ครับ
ได้ยินตัวเราอะ
ยิน
ได้ยินว่าขุมทรัพย์พญานาค
05เนาะที่ให้ที่แรกเนาะอาจารย์เนาะ
ให้เที่ยแรก05เลย
05กับ01 05 06บ่ผม
05กับ06
05กับ06
05 06แค่นี้แหละอาตมาให้สองหางแค่นั้นเนาะคลิปแรก
เดี๋ยวให้เพิ่น
ไอ้ที่ผ่านมา
05 06
นี่
แล้วก็เลขธูป
เลขถูกอยู่
มันมาตรงกับเลขปล่อยไปจุดนะ
เนี่ยตัวอัน3ตัวอาจารย์ให้053เนาะที่แรกเนาะครับ
053
053
จ้า
ผมเขียนใส่ดีเนาะ ตัวน้อยๆใครอย่างเนาะ
โอ้กระดาษก็น้อยโพด
เอาแค่นี้ละ เอา โค้งสุดท้ายของอาจารย์แล้วเนาะ
ผมสุดท้ายแล้วจะมาอีกเด้อบัดนี้
นะ
อืม
เอาไว้ตรงนั้นเลยนั่นแหละ ไม่อยู่ครับอาจารย์ มาเบิ่งหมอลำ
อืม
แม่นได้มาเบิ่งหมอลำแหละแม่นๆคันออก0550มาเบิ่งหมอลำเด้อ
ครับ
นำกัน
050 05เนี่ยซื้อหลายได้หลาย
แม่นซื้อหลายได้หลาย แม่น
งวดนี้เอาคือ
ที่ถึงมา 2-3 งวดอาจารย์ยังบ่มั่นใจซ้ำนี่ <laughs> เว้าก็เว้านี่งวดนี้มั่นใจหลาย
งวดนี้มัน
ฟังเด้อ FC เนี่ยงวดนี้อาจารย์มั่นใจหลายท
มั่นี่ใจ
ถือผ่านมา3งวด4งวดนั่นบ่มั่นใจซ้ำนี่
ครับ
อันนี้มั่นใจอย่างแฮงเลยนี่
มั่นใจยังคักเนาะ
เพราะว่าจุดธูปไปตรงกันก็เลขปล่อยไปนะ
จุดธูปกับพุ่มอยู่นี่บอกครับอาจารย์
กับภูมิอยู่นี่แหล้ว บนบอกเพิ่นว่าคันมันออกมา0550นี่สิเอาหมอลำมา
ครับ
นั่นล่ะ FC ก็เห็น ซื้อหลายๆเด้ออันก็ยามันใจครึ่งนึงก็ซื้อโลด ก็ไปสนับสนุนซอยสลากกินแบ่งเฝ้าไปหยิบอยู่พุทธไทยสงฆ์นี่อาตมาไปมื้อนั้นบ่มีเลยเด้ไปเลข05อยู่ไทยสงฆ์บ่เห็นนี่ หมดเลยอาจารย์ว่าซั่นเลขดังตัวพระอาจารย์ว่าซั่น แต่ที่อาจารย์กว้างเดี๋ยวปล่อยไปมัน
05เนี่ยนะ เจ้
เรียก05คือบ่เห็นมีลอตเตอรี่
อ๋อพี่น้องเอ้ยใครเห็นคลิปนี้
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้วิ่งศูนย์ร้อยศูนย์
คันมือแล้วบัดนี้
ถือ
คันมือแล้วบัดนี้
คันมันจะได้เงินเลยนะ
คันเมื่อสิได้เงินหยังวะ
งวดนี้คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ปล่อยเลขไปผู้นี้ผู้นั้นโทรมาบอกอาจารย์ฝันว่าได้ของเต็มบ้านเลยว่าซั่นนี่ได้เนื้อได้กินเนื้อได้ปลาได้หยังนะนั่นละเลขเข้าแล้วคุณโยมก็เลยว่าจังซี่
บ่ถือ
อืม
สิได้โชคใหญ่แล้วได้ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้05ว่าซั่น
ครับ
50ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
เอา ว่าถือแต่
แข้งหัว กับเสาไฟฟ้ากับผู้นอนในโรง
อืม อืม
งวดนี้เด้
งวดนี้
มั่นใจกว่าซุงวดอีก
มั่นใจก็สูงวด
มั่นใจกว่าซุงวดเลย เบิ่งเอา
จะในก็เป็น
พิจารณาเอาเลขบ่หลายตัวเนาะเลขตัวเดียวหางเดียวนึงเนาะคันบ่ซื้อก็จักสิร้องเพลงหยังล่ะ
พิจารณาเด้อนะครับ ครับ ครับผม ต้องเพลงกันอย่างเดียวแล้วครับเสียดายเด้นี่แหละครับ
อืม
ผู้นึงผู้ลางคนโทรมาเพิ่นว่าโอ้ยแคปไว้เพิ่นลืมซื้ออาจารย์ว่าขอแก้ตัวเนี่ยว่าซั่นนี่
ครับ นะเป็นลักษณะครับ
นั่นเป็นซั่น
แคปไปแล้วลืม
แคปไว้เหรอลืมแม่อาจารย์ว่าซั่นนี่ อันนี้อย่าลืมเรื่องงวดนี้
ห้ามลืม
ห้ามลืมงวดนี้ก็ว่ามันคักอยู่ล่ะ เต็มลำกระแทกล้นฮอดฟังพุ่นล่ะพุ่นล่ะลงแม่น้ำมูลพุ่นล่ะ
งวดนี้นะ โอ้ยอาจารย์เนาะ
คันมือบ่เซาเลยค่ะ
เอาครับ เรามั่นใจครับ
มั่นใจกว่าทุกงวดที่ถือมามันเถาะ
ค่ะ
งวดนี้ ฟังเอาเด้อ FC
พี่น้องพี่ขอพิจารณาเด้อสำหรับแนวทางอาจารย์กว้างเนาะนะครับผิดถือกับพี่ขอพิจารณาเอานะครับตัวเลข
แต่ว่ามันก็ของบ่มีหักคือว่านั่นล่ะ
อ่ะโชว์นิดนึง ครับ พี่น้องแคปเลยแคป
เดี๋ยวรัฐบาลมันก็สิล็อกใส่เลขอาจารย์นี่ล่ะ
ค่ะ
05นี่
ล็อกให้อยู่นะครับ
ล็อก
ล็อกออกเด้มันล็อกบ่ออก
นั่นล่ะล็อกให้อยู่ล็อกให้ออก
ล็อกให้ออก
รัฐบาลเห็นบ่504มันก็ล็อกเขาอาจารย์ให้อีหลี แล้วก็ไอ้503มันก็ล็อกเขาอีหลีตัวนั้น งวดนี้มันเหลือแต่50ตัวเลขที่ออกนี่นะ4 30 40ก็ออกมาหมดแล้วมันก็เหลือ 50นี่ตัว
30 เหลือ 50
เหลือ50สิออกนี่นะ
มั่นใจครับ
ว้ายมั่นใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้องวดนี้จะได้กับเต็มรัฐแถบนะครับโลนฮอด
เต็มลำเสียรุ่นฮอดฟังพุ่นละ
ออกฮอดแม่น้ำมูล ครับบ่ถือ
สู่แม่น้ำซีไปพุ่นแล้ว
ปูนบ่โอ้ยพี่น้องงวดนี้มีเท่าใดใส่หมดเด้อพี่น้องเด้อ
พุ่น เอาเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งภาคใต้พุ่นละเรียกกับตัวเก่าละทั้ง ใต้สุราษฎร์บุหงาเมืองยะลาปัตตานีน่ะวิ่งศูนย์คือเก่า เพิ่นว่ากันเรียกออกเพิ่นสิขี่เคียงมาลงเลยเรียกออกตัวนี้
โอ้
ขี่เคียงมา
เครื่องอย่างครับอาจารย์
เคียงบินแล้วเนาะ
ตีนั่นมันเครื่องโคบตา
เคียงคู่บ่ทางมันบ่ฮอดง่ายเดียว ผู้ใหญ่เกียนบ่มามันบ่ได้หัวเนาะ ผู้ใหญ่เกียนบ่มา
โอ้แกนมาคุณครูว่ามา
คุณครูก็บ่มาคุณครูมนตการลายมืองามๆก็บ่มา นี่ล่ะพิจารณาเอา พิจารณาถี่ถ้วน
ครับผม
เป็นไดขุมทรัพย์พญานาคอิ่มยังบัดนี้ฮอดได้เวลาไป
โอเค
โอ้คือเว้าค่อยแท้
จังว่า
อาตมาเว้าเสียงดังเด้อ
ดีแล้วพระอาจารย์
เรา
รับพรเด้อบัดนี้เด้อ
ให้เราบอกตัวไทยก่อนเรามาบอกตัวไทยให้เป็นเพียงแนวทางที่ถึกอ่ะจะได้ก็
สิ เอาอันนี้ก็แค่เป็นแค่แนวทางเนาะ คิดเอาพิจารณาเอาอาตมาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าถ้าอาตมาเว้าพื้นความมั่นใจของอาตมานี่ก็มั่นใจงวดนี้ ก็ขอให้ FC ที่เบิ่งคลิปนี้ จงมีโชคมีชัยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุรับศีลรับพรเฮา
รับพรเด้อบัดนี้เอาไปลงสิได้อีกคลิปหนึงนะอีกได้ต่อกันยาวๆ
จะได้กราบลาพระอาจารย์
ยะถาวาลิวะหาปูราปาริปุเรนติสาคะลังสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
นั่นล่ะอยู่ดี